คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแบบไม่สปอยกับหนังสัญชาติญี่ปุ่นที่มีชื่อว่า Last Letter สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดูหนังกัน สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับการรีวิวหนังแบบไม่สปอยนะครับก็เพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์ด้วยนะครับ สำหรับหนังญี่ปุ่นเรื่อง Last Letter เรื่องนี้นะครับกำกับโดย ชุนจิ อิวาอินำแสดงโดยเรโนสุเกะ คามิกิซึสึ ฮิโรเสะและนานาโมริจัดจำหน่ายโดยสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนล ก็นับว่าเป็นหนังญี่ปุ่นอีกเรื่องนึงนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นหนังรักดราม่าโรแมนติกที่แบบเข้มข้นมากๆเลยบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยปกติแล้วชอบเสพหนังแล้วก็ดูหนังญี่ปุ่นมากนะครับยิ่งเฉพาะหนังดราม่าของญี่ปุ่นเนี่ยเขามีอะไรหลายๆอย่างที่จะสะท้อนถึงวิธีคิดการใช้ชีวิตของความเป็นตัวเรานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักเรื่องของชีวิตต่างๆเรื่องของเหตุการณ์เรื่องของความคาดหวังเรื่องของสัจธรรมต่างๆเนี่ยในหนังญี่ปุ่นหลายๆเรื่องเนี่ยทำออกมาได้สะท้อนแบบดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวซึ่งเรื่องนี้นะครับ Last Letter ก็เป็นอีกเรื่องนึงเนี่ยที่ทำให้ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ให้อะไรกับเราแบบนั้นนะแต่ว่าเรื่องนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรักครั้งแรกตั้งแต่สมัยมัธยมนะซึ่งผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยที่เป็นเด็กมัธยมมาก่อนเนี่ยน่าจะมีเรื่องราวความรักครั้งแรกนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆผู้หญิงหรือเพื่อนๆผู้ชายแต่ละคนนะครับน่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับหลายๆคนนะซึ่งคนเฉพาะ ที่เกิดยุค 90 เป็นต้นไปเนี่ย 90 70 80 เนี่ยในสมัยก่อนเวลาจีบกันโดยวิธีแหละส่งสคส ส่งการ์ดส่งจดหมายหากันซึ่งเรื่องนี้กลิ่นอายแบบนั้นเนี่ยมีแบบนี้แบบเต็มๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย target ที่จะดูหนังเรื่องนี้แล้วอินได้แบบง่ายมากๆเลยคือคนที่เกิดมาในยุคเขียนจดหมายส่งหากันบอกได้เลยนะครับว่าฟินแล้วก็โรแมนติกเราจะได้รำลึกถึงเหตุการณ์เก่าๆกับชีวิตของเรากับความรักครั้งแรกที่ผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนก็คงจะมีเหมือนกันนะครับ มาทีละจุดเลยแล้วกันนะครับด้านแรกก็คือเรื่องของบทภาพยนตร์นะครับบอกไว้ก่อนว่านี่เป็นหนังดราม่าโรแมนติก กลิ่นอายของความเป็นหนังโรแมนติกดราม่าในหนังเรื่อง Last Letter เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเข้มข้นอบอวลละมุนละไมแล้วก็ทำออกมาได้ดีเยี่ยมมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นพล็อตการเดินเรื่องต่างๆที่เราไม่สามารถคาดเดาได้นะถึงแม้ว่าเรื่องราวที่เอามาใช้เนี่ยจะเป็นเรื่องจดหมายแล้วก็ flashback ไปมัธยมบ้าง flashback มาปัจจุบันบ้างแต่ว่าหนังเนี่ยก็เดินเรื่องอย่างมีชั้นเชิงนะครับแล้วก็จังหวะของหนังเนี่ยมีความละมุนละไมในการทำบทออกมาให้เรารู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นอาจุมม่าหรือว่ารุ่นปู่รุ่นย่าหรือว่ารุ่นเราหรือว่ารุ่นลูกเรารุ่นหลานเราอย่างเงี้ยคือเขามีทุกอย่างสอดแทรกออกมาในหลายๆรุ่นให้เราได้เห็นเลยนะครับว่าวิธีคิดวิถีชีวิตของคนแต่ละรุ่นเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ในเรื่องนี้เนี่ยทำออกมาได้ลงตัวมากๆซึ่งสอดแทรกความดราม่าวิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นออกมาได้อย่างดีซึ่งคนญี่ปุ่นเนี่ยก็มีความเป็นเอเชียเหมือนคนไทยนะก็คือวัฒนธรรมอาจจะไม่ได้ต่างกับบ้านเรามากเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างที่อยู่ในหนังเรื่องนี้บททุกอย่างทำมาส่งแบบอารมณ์แบบคนไทยสามารถดูได้เข้าใจได้ง่ายๆเลยนะครับและด้วยบทหลายๆอย่างเนี่ยที่ดูเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าเหมือนผมถูกตรึงไปกับการแสดงแล้วก็เส้นเรื่องที่ถูกเล่าในหนังเรื่องนี้ได้แบบอินแบบมากๆเลยนะครับแล้วมุกต่างๆกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราขำได้แม้ว่าในสิ่งที่เราขำอยู่เนี่ยมันจะมีเรื่องที่ขมขื่นอยู่ก็ตามหนังถึงแม้ว่าจะมาในโทน grey สีเทาๆหม่นๆปนเศร้านิดๆแต่ว่ามีสีสันบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยเคลิ้มแล้วก็รู้สึกว่าฟินแล้วก็มีรอยยิ้มตามไปกับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่สอดแทรกอยู่ในหนังได้ดีพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านบทในความเป็นหนังญี่ปุ่นดราม่าโรแมนติกเนี่ยผมคิดว่าทำออกมาได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ด้านต่อไปนะครับก็คือด้านของดารานักแสดงนะครับคนแรกเนี่ยที่ผมต้องพูดถึงก่อนเลยก็คือนานาโมริและซึสุฮิโรเสะนะครับโอ้โหได้ว่า2คนนี้เนี่ยปรากฏตัวในหนังขึ้นมาเนี่ยทำให้หนังเรื่องนี้มีความสดใสเขาเรียกว่าแจกความสดใสและหนังเรื่องนี้มีความสว่างขึ้นทันทีเมื่อเธอสองคนนี้ปรากฏตัวขึ้นมาในหนังนะครับคือสามารถเบรกอารมณ์หม่นๆต่างๆความดราม่าต่างๆด้วยรอยยิ้มด้วยความน่ารักด้วยความสดใสของเด็กสาวสองคนนี้ซึ่งผมเองเนี่ยตามงานของซึสุฮิโรเสะมาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับอย่างปีที่แล้วก็มีหนังเรื่องซันนี่นะเป็นหนังที่ย้อนยุคเหมือนกันซึ่งซึสุฮิโรเสะเนี่ยก็แสดงออกมาได้ดีมากๆนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือหนังเรื่อง Our Little Sister เมื่อปี 2015 นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าความน่ารักของเธอเนี่ยตราตรึงมากๆเลยซึ่งใครที่เป็นแฟนของซึสึนะครับดูเรื่องนี้เนี่ยไม่มีผิดหวังแน่นอนนะแล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นคนที่มหัศจรรย์นะครับเดี๋ยวจะสาวได้เดี๋ยวจะวัยรุ่นได้เดี๋ยวจะน่ารักได้เดี๋ยวจะสวยได้เป็นได้หมดทุกอย่างอีกคนหนึ่งก็คือนานาโมรินะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าผมเพิ่งรู้จักเธอครั้งแรกกับเรื่องนี้เหมือนกันพอสืบสาวราวเรื่องไปอ๋อเธอให้เสียงการ์ตูนอนิเมะก็คือเรื่อง The Weathering with You นั่นเองโอ้โหมาเรื่องนี้เนี่ยได้เห็นหน้าเธอใสๆชัดๆโอ้โหรู้สึกว่า หนังเรื่องนี้มีเธอคนนี้เนี่ยทำให้คนดูเนี่ยมีรอยยิ้มมีเสียงขำกุ้มกิ่มออกมาได้บ้างประปรายมากๆเลยทีเดียวนะ อีกคนนึงนะครับก็คือ ทากาโกะมัตสึนะครับเรียกได้ว่าเรื่องนี้มาแสดงผมรู้สึกว่า ผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่เพราะว่าผมเองเนี่ยดูงานเธอแล้วก็จดจำเธอได้จากหนังเรื่อง Confiction นะครับหนังที่เป็นสืบสวนสอบสวนฆาตกรรมแบบดุเดือดแล้วก็มีความสวยงามมากๆซึ่งในเรื่อง Confiction เนี่ยเธอมาในบทแบบอึมครึมโหดเหี้ยมมากๆแต่ว่ามาในเรื่องนี้มาแบบสาวเว่งเว่งโกโก้ที่แอบรักรุ่นพี่ตั้งแต่มัธยมอ่ะแล้วก็พอมาเป็นแม่บ้านมีลูกสองแล้วแต่ว่า ก็ยังพอเจอคนที่รักในวัยเด็กเนี่ยก็ยังรู้สึกแบบเขินๆซึ่งเธอถ่ายทอดออกมาได้ดีครับแล้วก็ดาราหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นตัวพระเอกที่แบบเท่มากๆไม่ว่าจะเป็นหลายๆคนหลายๆยุคที่ย้อนไปย้อนมานะครับผมรู้สึกว่ามันลงตัวมันดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ลื่นไหลดีมากๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านนักแสดงเนี่ยผมไม่ติดขัดอะไรเลยแล้วก็รู้สึกประทับใจกับสองสาวสองคนนี้มากๆนะครับเป็นแสงสว่างสดใสของเรื่องนี้ได้ดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียว ด้านต่อไปนะครับก็คือองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีและเสียงนะครับในด้านขององค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์เนี่ยเรื่องนี้ก็สะท้อนออกมาได้มีความเป็นญี่ปุ่นที่ดีพอสมควรแล้วก็เล่นมุม top เยอะมากนะครับคือยอมรับเลยว่าสมัยนี้มีโดรนเนี่ยถ่ายมุม top ได้ง่ายซึ่งก็ทำให้หนังเรื่องนี้ดูมีภาพที่วายมากขึ้นแล้วก็ภาพโดยส่วนใหญ่ไม่ได้มีอะไรหวือหวาเน้นภาพนิ่งๆ close up เข้าไปใกล้ๆตัวละครนะครับให้สื่อสารทุกอย่างออกมาได้ดีผ่านจอภาพผ่านจอที่เราได้ดูนะครับกับแววตาท่าทางเรียกได้ว่าลงตัวสวยงามในมุมมองของความเป็นหนังดราม่าญี่ปุ่นนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีเทคนิคอะไรหวือหวามากมายแต่ว่าหลายๆอย่างในจังหวะตัดที่ทำออกมาเนี่ยร้อยเรียงออกมาได้ลงตัวมากๆครับและอีกด้านนึงก็คือจุดของดนตรีประกอบและเสียงประกอบนะครับต้องชื่นชมจริงๆว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยด้านเสียงเนี่ยมีผลต่อเรื่องราวทั้งหมดมากไม่ว่าจะเป็นเสียงจิ้งหรีดที่มีตลอดเวลาเสียงเข็มนาฬิกาที่เดินเมื่อถึงจุด จุดหนึ่งที่จะต้องมีเข็มนาฬิกาให้เรารู้สึกว่าเวลามันเดินทางหรือว่าจังหวะที่ต้องเงียบจริงๆเพื่อให้เรา concentrate กับเสียงในบทพูดบทสนทนาที่ มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นหมัดเด็ดที่จะทำให้เรารู้สึกซึมซาบซึมซับไปกับความรู้สึกของตัวละครซึ่งเสียงในหนังเรื่องนี้ผมคิดว่าทำออกมาได้ลงตัวแล้วก็ support ทำให้หนังเรื่องนี้มีความละมุนละไมมีความโรแมนติกมีความดราม่าหมดได้แบบลงตัวมากๆเลยนะครับด้านนี้ก็คือผู้กำกับเลยนะฮะคือผู้กำกับของหนังเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นผู้กำกับที่ฝากฝีไม้ลายมือเอาไว้เยอะมากเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่อง All About Lily Chou Chou นะโหเป็นหนังที่ส่งอารมณ์แล้วก็มีความดราม่าโรแมนติกที่ลึกมากแล้วก็หนังที่ชื่อคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าชื่อเรื่อง Love Letter ที่ฝากไว้เมื่อ20กว่าปีที่แล้วผลงานของผู้กำกับชุนจิอิวาอิคนนี้นะก็อย่างที่รู้นะใครที่เคยดูหนัง2เรื่องนี้นะครับมาแล้วเนี่ยจะรู้ถึงว่าลายเส้นของเขาอารมณ์ของหนังเนี่ยมวลต่างๆเนี่ยมันส่งอารมณ์ยอดเยี่ยมกับคนดูขนาดไหนผมเรียกได้ว่า2เรื่องนี้ก็เป็นหนังตำนานของญี่ปุ่นเหมือนกันนะในความดราม่าโรแมนติกเพราะฉะนั้นเนี่ยหนังเรื่องนี้นะครับ Last Letter นะผมดูแล้วตอนแรกผมไม่ได้รู้อะไรมากมายใน detail เอาเป็นว่าพอแค่เห็นซึสึฮิโรเซะมาปรากฏตัวผมก็แบบโอ้โหตาค้างแล้วก็แบบอยากจะดูมากๆเห็นนางเอก Confliction อยู่ในหนังเรื่องนี้ผมก็แบบโดนสะกดอยู่กับหนังเลยแล้วพอดูหนังไปจริงๆเนี่ยโอ้โหชอบทุกอย่างของหนังเรื่องนี้ในความดราม่าโรแมนติกนะฮะในสไตล์ของญี่ปุ่นด้วยผมต้องขอย้ำตรงนี้ฉะนั้นหนังเรื่องนี้นะครับ Last Letter ผมจึงให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป8 เต็ม 10 ครับฟังไม่ผิดครับ Last Letter ผมขอให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป8 เต็ม 10 ก็เป็นหนังที่ผมอิ่มเอมในความดราม่าโรแมนติกและความละมุนละไมทุกอย่างมวลอารมณ์หลายๆอย่างที่ในหนังเรื่องนี้มันส่งทำให้ผมรู้สึกได้อย่างเต็มเปี่ยมมากๆเลยนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะว่าคนที่ชอบหนังญี่ปุ่นเป็นหลักเนี่ยดูเรื่องนี้จะอินมากๆแบบผมนะแต่ว่าผมไม่มั่นใจนะครับว่าคนที่ไม่ค่อยได้เสพงานญี่ปุ่นไม่ค่อยได้เสพงานหนังดราม่าไม่ค่อยได้ดูหนังแนวนี้เนี่ยจะดูแล้วอินเหมือนผมไหมนะครับคือถ้ามวลอารมณ์ที่ผมดูเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเดินออกมาจากโรงในมวลอารมณ์แบบเหมือนดู How to ทิ้งจบอะ คือที่พูดว่าอารมณ์เหมือน How to ทิ้งในที่นี้นะคือมวลอารมณ์มันแบบมันทิ้งให้ความรู้สึกเราเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่ามวลของอารมณ์ของหนังเนี่ยมันส่งทำให้ผมรู้สึกออกมาแบบเคว้งๆได้แบบนั้นมากเหมือนกันแล้วก็หนังเรื่องนี้ทำให้เราได้ย้อนวัยได้คิดอะไรต่างๆเกี่ยวกับความรักความเป็นอยู่ความฝันที่หนังเรื่องนี้แทรกเอาไว้ความเป็นจริงที่เราฝันหรือเราทำได้และไม่ได้ทำอย่างตามฝันอะไรหลายๆอย่างหรือว่าความรักครั้งแรกที่เราเคยชอบใครเราชอบพี่ม.ปลายคนไหนเขียนจดหมายหาใครเรื่องนี้ทำให้ผมรู้สึกได้แบบนั้นเลยก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าผมอินมากๆแล้วก็ให้คะแนนไปที่8เต็ม10นะครับคนที่ชอบหนังเรื่องนี้นะ ผมจะบอกให้เลยว่าคนที่ชอบหนังรักโรแมนติกสายดราม่าและคนที่ชอบเสพงานหนังญี่ปุ่นเนี่ยมาดูเรื่องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับแต่ว่าคนที่ชอบเป็นคอหนังแอคชั่นหนังไซไฟหนังที่เดินเรื่องแบบกระชับฉับไวเนี่ย หรือว่าคนที่ไม่ค่อยได้เสพหนังญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะมาดูเรื่องนี้แล้วอาจจะรู้สึกว่าง่วงก็เป็นได้นะเพราะว่าในตัวหนังเรื่องนี้เขาเดินเรื่องเนิบๆดนตรีมีเปียโนมีเชลโลมีอะไรสลับกันไปมีเสียงจิ้งหรีดคลอผสมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่ได้สันทัดหนังแนวนี้นะครับดูแล้วอาจจะไม่สนุกแต่ว่าผมก็อยากให้ลองเปิดใจแล้วก็มาลองมาดูหนังเรื่องนี้ดูนะครับอาจจะดูแล้วรู้สึกว่ามันฟินแล้วมันก็อินในความเป็นแบบของเราก็ได้ผมบอกเลยนะครับใครที่เป็นสายโอตาคุเนี่ยแค่เจอน้องสองคนนี้เข้าไปเนี่ยก็คุ้มค่ากับการดูมากแล้วครับผมเนี่ยเป็นสาวกสองคนนี้เลยเดี๋ยวจะขอตามงานเพิ่มอีกหลายๆงานเลยทีเดียว ได้ดูงานซึสึฮิโรเซะทุกปีเนี่ยก็มีความสุขแล้วครับเอาเป็นว่าก็อย่างที่บอกนะครับ คนที่ชอบแนวญี่ปุ่นดราม่าโรแมนติกดูเรื่องนี้โดนใจแน่นอนคนที่เกิดยุค 90 เป็นต้นมาดูเรื่องนี้ผมคิดว่าน่าจะโดนนะน่าจะสัมผัสอะไรได้แบบนั้นนะการเขียนจดหมายเขียนกลอนเขียนนิยายอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าคนที่เกิดยุค 90 เนี่ยดูแล้วน่าจะอินนะคนวัยทำงานแบบเราแล้วกันเอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับใครที่ไปดูมาแล้วรู้สึกอะไรยังไงบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้ให้คะแนนเท่าไหร่ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับเผื่อเพื่อนๆที่เขาอยากจะรู้ความคิดเห็นของเพื่อนๆแต่ละคนเป็นยังไงเนี่ยเขาจะได้ชั่งใจถูกว่าเรื่องนี้ประมาณไหนแต่สำหรับผมนะก็แนะนำให้ไปดูแล้วกันเป็นหนังที่นอกจากมีความดราม่ามีความโรแมนติกแล้วมีความสดใสของน้องๆแล้ว มันมีอะไรที่สะท้อนชีวิตของเราทิ้งความคิดให้เราเดินออกมาจากโรงได้มากกว่านั้นแน่นอนนะครับกับหนังญี่ปุ่นเรื่องนี้ Last Letter ก็ทุกโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านเพื่อนทุกคนนะครับสุดท้ายอย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์ด้วยนะครับก็อย่าเอาคำพูดของผมมาตัดสินว่าหนังเรื่องนี้ดีหรือไม่ดียังไงนี่ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับหนังทุกเรื่องถูกสร้างมาเพื่อเพื่อนๆทุกคนนะครับให้ดูด้วยตาฟังด้วยหูและสัมผัสด้วยความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นหากใครอยากจะชวนเพื่อนชวนแฟนไปดูหนังเรื่องนี้ส่งคลิปนี้ไปเป็นไกด์ไปเป็นแนวทางได้นะครับก็ขอลาไปก่อนขอให้มีความสุขกับการดูหนังขอให้มีความสุขดราม่าหม่นยิ้มทั้งน้ำตาไปกับ Last Letter ทุกโรงหนังใกล้บ้านเพื่อนทุกคนครับสวัสดีครับ